ฝุ่นมันเกาะมันก็เลยไม่เด้ง สปริงไม่เด้ง ใครตั้งสายพานนะตึงไปหน่อย หมุนเพลาไม่ค่อยจะ สายพานตึงมาก ครับใบมีด ตัวนี้12 นิ้ว จำนวน3ใบเครื่องชิด ไม้ครับผม นี่ก็จะเป็นเพลา ฝุ่นมันเข้า นี่เราถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวเรารับเสร็จก็มาใส่ เอาใบมีดไปรับกันครับ เครื่องรับรุ่นเก่าเลยครับเก่าคึก เก่าคึก มอเตอร์จะอยู่ด้านบน ตัวนี้มอเตอร์อยู่ด้านบนครับผม จะเป็น หมุนเหวี่ยง แขนเหวี่ยงครับตัวนี้ เหวี่ยงซ้ายขวา ฐานล่างที่จะใส่ใบมีด นี่เราจะใส่ จะมีล็อกอยู่3ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนขึ้นหมุนลง ตั้งระยะการรับ